ใช่
สวัสดีค่ะเธอวันนี้ฉันเด็ด
ไม่รู้ทำอะไร
ใบ
ร่มเก็บข้าวไว้ถึงร่มนั่นแหละของลมควันนั้น
โหระพาเธอโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่เธอขอโทษขอโทษ
มันลมควันมันเชื้อรานั่นแหละ
ใบแมงลักเธอวันนี้อยากทำอะไร
ควันไม่ใช่ควัน ไม่ใช่ฟัน
ควัน
บางอย่างสักสิ่งสักอย่างเหล่าเลยเธอ ไม่แน่น
ด้วยในเลยทับเบาๆนะ
ตอนนี้ก็เอาไก่มาล้างก่อนนะเธอนั
โอ้ได้
่นไก่นี่ก็คิดเมนูแล้วโอ้บรรยากาศดีมากเธอแต่นี่บรรยากาศที่เชียงรายนะจ๊ะเธอจ๋าเอามาให้แล้วว่า ดอยว้าวนะจ๊ะเธอจ๋าเนี่ยที่ไปวันนั้นแล้วเธอบรรยากาศดีนะนึกถึงเขา
โอ้ย
เฮ้ยฉันมีความรัก
นะคะ นึกถึงเขาภูเขาดอยว้าวนะจ๊ะเธอจ๋าเพราะมันเป็นอากาศดีนะเธอนะไม่เหมือนตอนนี้อากาศร้อนเธอ
สิบว่า โฆษณา
ภาคใต้นี่ตก
อะไรกูมิล่ากูเห็นไอ้จูดี้เลย
ประมาณ10 เมตร 20 เมตรนะเธอนะ
เออ
<laughs> นี่
แล้วตั้งกูเห็นวะเห็นสั้นเลย
ต้องการทำกับข้าวละเลยเธอสับไก่ไปฟังเลยไป
ทำไม่ได้
ฮะ
ฟังแล้วก็นั่นดีปลีเธอดีปลีนี่ก็ขาดไม่ได้ร้อนๆแล้วก็ต้องกินดีปลีร้อนออกต่างหูต่างมูกแล้วเธอ
ทำไม่ได้
<laughs> กินดีปลีผัดใบกะเพรามันจำเป็นต้องใส่ดีปลีเธอดีปลีหรือว่าพริกนี่แหละ
มาแกล้งกินไม่ได้
ก็หั่นให้เสร็จเรียบร้อยก่อนเนี่ยเลยแต่นี่
นี่เป็นต้นไม้นี่มันถกมานี่
ฉันไปซื้อผักใบกะเพรามาเธอรู้ไหม
ไม่ว่า ฮะ แล้วมันตกมาจากต้นไม้นี่
เจ้าของนาว่ามันเอามาขายหยุดต่างต้น
กาอีกายอย่างเดียวเลย
หักมาขายต่างต้นเลยเธออี
ตายเนี่ย
จาดนะ
บ้านนั้น
มันจะเด็ดก็ไม่มันจะเอามาตั้งต้นเลยแบบนี้ทันสมัยดีเธอเอามานั้นเอาใบออกก็ไปสามารถไปปักได้นะเธอนะปลูก
ซึ่งทำให้โซ่แรง นี่จบแบบบ้าน คนแรกวัน
พอใบกะเพรามันปลูกได้โดยการใช้กิ่งนะเธอนะ
แรงวัน มันยังไหลซ้ำ
ความรู้นัดเรา เสีย
งอกเถียงขึ้น
กับวัวโม
ไปจับซ้าย
ใจไม่ดี
เดี๋ยวมีได้เบียร์ไอ้นี่เฟซนี่แต่ละ
เออ นี่ก็เอาหัวเทียมเลยเธอหลอก
เลยเต้
ไม่
หัวเทียมมันเดีอยากทำคลิปแบบบานๆเธอ
ปั๊ม บอลบอล
ประมาณที่ปั้นได้เลย
โอ้ยฉันก็คนบานๆนะทำแบบไฮโซไม่ค่อยได้เธอทำแบบนี้
เดือนนึงนี่ ฉันทำกันขนาดนะ
ทำหนังทำไปตามนี่สภาพแบบนี้เธอนี่แหละ
ก็เอาวางอีกผ่าน 60,000 นาทีมันทำตรงไหนก่อนน่ะ
ปั้นบุตรลา6
สภาพฉันนั่นแหละนี่
เดือนนาที
ใน2 เดือนต้องผ่าน60,000นาที
แบบนี้
อ๋อถ่ายคลิปลงไปเดือนนี่
ก็เอาหัวเทียมออกก่อนแล้วก็เอาออกเปลือกนะ
ไม่คนแรกคลิปเรา
อ๋อ
คะเธอจ๋าหัวเทียมก็ใจหมากตั้งยีด
ไลฟ์สดกัน หาที่ได้ตรงนี้
แต่มีไลฟ์สดเหรอ
เพราะว่า ประเดี๋ยวเอาไปเจียวไก่
เสร็จเรียบร้อยเลย
มีไลฟ์เลย
ที่เราใส่นะมันมิ่นข้าวเถอะมันดับกลิ่นข้าวได้เถอะนะโอ้โอ้โอ้
ใจมันกินแรง
ไม่มีไลฟ์สดนั่นแรงเลย
อย่า ไม่ได้ตบเธอ
โอ้ย
<laughs> ถ้าตบเจ็บมือนะคะก็เลย ใช้วิธีคว้านเถอะคว้านเป็นชิ้นๆเท่านั้นแล้วก็ตั้งท่าเรียบร้อยแล้วเถอะ
ปิด
ตั้งท่าที่โทษแล้ว อันดับแรกก็โอ้โหนี่ก็ช่างๆนะเธอโอ้นางค่อยแม่ทำอะไรดีว่างกี่กินข้าวเธอเลยนะตาม
ซาปาแหม เวลาจะนวด หน้าตาอย่
<laughs> หน้าตาน่าสงสาร
สภาแม่ดูนะดู
เรียกร้องความสนใจเธอแลจะนอนหรือว่าจะกินข้าวไม่แน่ใจแม่ก็ ทายไม่ค่อยถูกกันเถอะโอ้ยจะรับดีวะแต่ใส่ยาข้าวจังๆวะใส่ยาข้าวอู้นะ
เนี่ยท่าทาง มันง่วงนอนประจำเลยเนี่ยโยมมันไม่ได้จะจิแต่หลงทำยากไม่ได้
ก็ทำตาหน้าตาน่าสงสารเด้อ ตาก็ลื่นไม่ขึ้นโลกก็มันยอกปักเดียวเลยเธอยอกให้ตาขึ้นมันอยากข้าว
ปอง
มันนั่งค่อยที่กระทะแค่กระทะประจำนะเธอนี่ก็
น้ำมันแห้งอะนะ
บรรยากาศ อีกแล้วแล้วนี่ก็คือว่า
หาที่นั่งได้นิดเดียว
บรรยากาศตอนนี้จะให้แลว่าบ้านเรามันแรงแห้งแรงนะเธอ
เลิกอ่ะ
ฝนตกตอนนี้ไม่ตกแต่โกโก้ไปตกที่ทรายเก้าตกปากเดียวเธอพอไว้เห็นอยู่เลยที่ทรายเก้าเลยว่าไม่ได้เดเลนน้ำตกมันทำไมน้ำเธอยังแต่โกนี้นะแม่นั่นแหละว่ากันล่ะเลยโกโก้ไม่ค่อยตกเธอแต่บรรยากาศดีเธออยู่ใต้ร่มไม้ตรงโขกกินนะวูนี่กำลังจะพัดเลยเธอใส่ไก่เรียบร้อยแล้ว
อะไร
ไม่ได้บอกที่ว่าเด็กเดียวไม่ได้โทษ
อะไรนะ อะไรคะ
หัวกระเทียมที่เธอนี่เอาก็ปรุงแล้วเธอใส่
มันคืออีหยังคะ
เกลือค่ะ
น้ำมันหอยเข้าไปใส่เกลือเข้าไปน้ำตาลทราย
ผงชูค่ะ
ผงชูรส
ส่วนใหญ่จะเน้นผงชูใช่ไหมคะ
เติมติบเธอ
เน้นผงชูเยอะๆ
ใส่เข้าไปแล้วอันนี้คือคาดไม่ได้เลยถ้าจะให้อร่อยมันต้อง
อันนี้ก็ได้ อะไร
อัน
ใส่น้ำต
แบบ
นี้
เติมทิป
าลทรายสักนิดเติมติบ
พริกค่ะ มีน้ำตาลทรายนะคะ
ผงชูรส ไม่ต้องแรงแล้วไม่ต้องชิมแล้วเธอร้อยนัดอยู่แล้ว
กระปุกมันสวยเลย
นั่นแหละ เสร็จแล้วก็กวนคูเลคูเลแล้วเจอใส่ไล่รอบสักนิดแน่นะ
ก็คุโลคุโลนะคะ
ใส่
เสร็จแล้วก็ใส่พริกนะคะพริก
ผงชูรสไล่รอบสักนิดเจอมันร้อยมันร้อยร้อยมันต้องชิมใส่เกลือสัก
ดีปลีเข้าไป ตัก
ตักเลยค่ะ
นิดมันก็นัวแหละแล้วก็เติมพริกเข้าไปแล้วดีปีเล็กดีใส่ก็ใส่
ผักเยอะไป
หัว
ใส่ไก่ไปข้างๆข้างๆปิดผักอีก
นั่น เสร็จเรียบร้อยแล้วเธออย่าลืมติดตามด้วยนะมีคลิปไรที่ฉัน
หัน เอาตั้งตรงกลาง
แต่ละวันนั้นฉันจะส่งให้เธอเป็นคนแรกด้วยนะแฟนคลับจ้าและทุกคนนะคะที่ติดตามฉันนะคะ
ได้เลย ไอ้ตรงด่ะไอ้ตรง อยู่ในนี่อยู่ในนี่
กะเพราไก่
กินร้อยแล้วเธอผัดกะเพราไก่
มีเม็ดเลยจะล้าง
นะจ๊ะมากินข้าวกันเถอะมากินข้าวกัน
นี่แก้ไปเลย
เอาร้อยนาวาที่อาจารย์ลาวงานนี้เม็ด
อยู่ในนี่
อร่อยดีนะจ๊ะ คราวนี้หน้าที่ฉันแหละเธอ
อืม
อย่าลืมติดตามด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้า
พอแล้ว
สวัสดี อร่อยดี very good bye bye.